สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับ ยาที่ใช้ในการคุมหญ้าในนาหว่านแห้ง นะครับ ซึ่งในฤดูกาลตอนนี้นะครับทางภาคอีสานแล้วก็หลายๆพื้นที่ในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับ ก็จะเริ่มทำการทำนาปีกันละนะครับ วิธีการทำนาของทางภาคอีสานส่วนใหญ่นะครับ ในช่วงนาปีจะเป็นการทำนาแบบหว่านแห้ง ก็คือเราไม่มีระบบชลประทาน ก็จะใช้ระบบจาก ฝนฝนตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนาในเขตทางอีสานส่วนใหญ่จะเป็นนาหว่านแห้งเป็นหลักนะครับ ก็ ในการทำนาหว่านแห้งนั้นนะมันจะมีปัญหาเรื่องวัชพืชค่อนข้างจะเยอะถึงเยอะมาก ถึงก็มีการกล่าวกันว่าถ้าเราไม่ ฉีดคุมวัชพืชเนี่ยจะมีแต่หญ้าเต็มแผ่นดินเลย อย่างน้อยครับวิธีการหนึ่งที่เราจะช่วยทำให้วัชพืชลดลงก็คือการฉีดคุมวัชพืชนะฮะหรือว่าเรียกว่า ยาคุมหญ้าในนาหว่านแห้งนะครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักนะครับ ก่อนที่เราจะรู้จักยาเรามารู้จักลักษณะของดินที่ ควรจะฉีดยาคุมวัชพืชนะครับ ต้องเป็นดินลักษณะแบบนี้นะครับ ดินที่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะครับ นะ ทำเป็นก้อนใหญ่ๆไม่ดีนะครับ ถ้าดินละเอียดแบบนี้การฉีดจะทำให้ยาเนี่ยมันเข้าไปได้ทั่วถึงนะฮะได้เข้าได้ทั่วถึง ดีกว่าที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆ จะต้องทำให้เป็นก้อนละเอียดละเอียดเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคือลักษณะของดินที่ฉีดยาคุมวัชพืช ได้ผลดีนะครับยาหรือว่าผมจะเรียกว่า ยาคุมหญ้าในนาหว่านแห้งนะครับ ลักษณะดินต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นดินเล็กๆนะละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ เรามารู้จักยาว่าเราจะใช้ยาอะไรบ้าง ในในหญ้าที่เกิดขึ้นในนาหว่านแห้งก็มีทั้งหญ้าใบแคบและใบกว้าง นะครับ ตัวแรกที่จะแนะนำรู้จักก็คือตัวนี้เลยนะครับ เอส ที Star นะครับ เอส ที Star นะครับ นะครับ นี่คือ ยาคุมหญ้าในนาหว่านแห้งนะครับ เอส ที Star นะครับ ตัวคุณสมบัติตัวนี้นะครับ ก็คุมวัชพืช ที่เกิดจากใบแคบเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนก หญ้าตีนเป็ดตีนกานะก็คือหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดนะฮะทั้งหมดส่วนหญ้าเก่านี่จะไม่สามารถคุมได้ คุมได้เฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้น เอส ที Star นะครับ ตัวยาตัวนี้นะฮะไม่มี ไม่มีสีนะครับ ไม่ติดเสื้อไม่ติดไม่มีกลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นฉิวนะครับ เอส ที Star ตัวนี้ หนึ่งขวดตัวนี้นะครับ เราจะให้ผสมกับยาคุมวัชพืชใบ กลุ่มใบ ใบกว้างนะครับถ้ามีวัชพืชใบกว้าง ก็สามารถใช้อีกตัวหนึ่งได้ครับ เป็นสารออกซิฟลูออเฟน นะครับ ตัวนี้นะครับสารออกซิฟลูออเฟนนะครับ นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะพารู้จักก็คือตัวเซฟเฟอร์ นะครับเซฟเฟอร์เนี่ยเป็นยาจับหน้าดิน จะทำให้ยาในเกาะอยู่หน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ประสิทธิภาพการคุมหญ้านี่คุมได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะไบโอเซฟเฟอร์ยาจับดินนะครับ นะครับ นี่ก็คือยาคุมหญ้าวัชพืช ในนาข้าวในนาหว่านแห้งนะครับ